มา <coughs> เอาละ <coughs> เอาเลยนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map A One Piece Game กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็นะผมตามหัวข้อคลิปเลยวันนี้เราจะมาสอนฟาร์ม stat stamina ฟาร์มดาบฟาร์มปืนฟาร์มฮาคิฟาร์มผลปีศาจแบบพร้อมกันนั่นเองนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมภายในเนื้อหาคลิปวิดีโอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้และใครที่ไม่กดปุ่มติดตามฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆนั่นเองนะผมหรือใครที่คลิปวิดีโอไม่แจ้งเตือนฝากกดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่ให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคก็นะผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนะครับผมในการฟาร์ม stat นั่นเองนะครับผมก็เงื่อนไขที่ต้องทำนะครับผมก็คือ1เลยเราต้องมีฮาคิครับผมฮาคิอยู่ไหนก็คือเราต้องไปซื้อฮาคิอยู่ตรงที่เกาะเลลี่อยู่นั่นเองนะครับผมเลลี่นะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งเกาะเลลี่อยู่ไหนใครที่อยากให้พี่สอน พาไปซื้อ สอนทำจุดขาย3ดาบสอนทำ ขาดำ V2 หรือสอนพาไปซื้อฮาคิก็สามารถคอมเมนต์ได้นะถ้ามีใครคอมเมนต์เดี๋ยวพี่จะทำให้เลยนะครับผมหรือใครที่ไม่อยากก็สามารถไปคอมเมนต์สามารถไปทำการ search ใน YouTube เพื่อหาได้เลยนะครับผมเขาก็มีคนทำอยู่นะหรือถ้าไม่อยากขี้เกียจก็สามารถเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ก็ได้ครับถ้าอยากให้พี่ทำนะครับโอเคก็นะผมเงื่อนไขนะผม อย่างแรกเลยนะผมก็คือ1ก็มีฮาคิ2มีดาบ3มี ทางด้านของหมัดอะไรก็ได้อย่างเช่นหมัดอิเล็กโตหมัดมนุษย์เงือกหมัดขาดำอะไรประมาณนี้พี่แนะนำเป็นหมัดขาดำนะครับผมซันจิขาดำขาไฟนั่นเองแล้วก็ดาบแนะนำเป็น3ดาบนั่นเองนะคะที่สามารถทำได้ก็ทำเนาะแล้วก็อันต่อไปก็ผลปีศาจผลอะไรก็ได้ที่มันเป็นโจมตีระยะกว้างแนะนำเป็นผลฟีนิกซ์นะครับผมรองลงมาก็ผลซันนะครับผมแล้วก็ตามด้วยผลสายฟ้าผลอะไรก็ได้ที่มันตีเป็นโคตรโคตรจะโคตรกว้างนะครับผมเป็น AOE นั่นเองนะที่พี่แนะนำแล้วก็อย่างที่2ครับผมเรื่องสถานที่ที่พี่แนะนำนะผมก็คือ เขาเรียกว่าอะไรมาริมฟอร์ดครับผมเกาะมาริมฟอร์ดแล้วก็เกาะไอแลนด์นั่นเองเนี่ยผมก็ ขอเป็นเกาะที่สามารถแบบว่า AFK ฟาร์มมอนได้แบบชิวๆครับผมประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมที่อยากจะฟาร์ม stat นั่นแหละครับที่พี่จะกำลังจะสอนตอนนี้ก็สามารถฟาร์มตรงเกาะเริ่มต้นได้เลยนะผมโดยการไปตีตรง มอนอะไรนะมอนลิงนั่นเองแนะนำให้มันให้น้องๆกินผลปีศาจสายโลเกียนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผลน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้ที่เป็นสายโลเกียเนาะผลไฟอะไรพวกนี้ก็ได้นะแล้วก็ไปทำการ AFK นะครับผมที่พี่จะสอนนะตอนนี้ไปทำที่เกาะเริ่มต้นก็ได้สำหรับมือใหม่เนาะส่วนจุดขายฮาคิเนี่ยก็คือไอเสาสูงๆตัวนั้นนะฮะแบบนี้พอเราเกิดมาตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยให้เราสังเกตตรงทิศ NW เนี่ย NW นะสมมุติว่าพี่อยู่เกาะเริ่มต้นเนี่ยผมก็สังเกตตรงทิศ NW นะครับ แล้วถ้าใครเปิดกราฟิกสูงๆเนี่ยจะเห็นเกาะที่มันเป็นเสาสูงๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถ ขี่เรือนะครับผมเพื่อมาเกาะตรงนี้ได้เลลลี่ก็จะอยู่ตรงจุดสุดยอดตรงนู้นเลยนะครับผมซึ่งเลลลี่เนี่ยมันขายฮาคิอยู่ที่ 700,000 เบลีนั่นเองนะครับผมก็ซื้อ1ครั้งเนี่ยแถมให้ทั้งฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิเกาะเลยนั่นเองเนาะส่วนทางด้านของฮาคิสังเกตใช้ยังไงก็มีคนทำไว้แล้วเนาะหรือถ้าอยากให้พี่ทำคลิปสอนก็คอมเมนต์แค่นั้นเองคอมเมนต์บอกเลยทำคลิปแยกเพราะพี่ขี้เกียจบอกแล้วพี่มาบอกในคลิปวิดีโอนี้ก็ พี่ก็ต้องไปบอกคลิปวิดีโอหน้าอีกทีหนึ่งไงอะไรประมาณนี้เนาะโอเคพี่ขออนุญาตไปฟาร์มที่เกาะมาริมฟอร์ดรักกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเกาะมาริมฟอร์ดเลยนะครับตอนนี้พี่เป็นผลแสงเนาะซึ่งไม่ค่อยแนะนำในการฟาร์มเท่าไหร่เนาะผลแสงเนี่ยเพราะว่า skill ที่3เนี่ยมันค่อนข้างระยะค่อนข้างใกล้มากเลยนะครับคือมันโกงที่ยิงรัวก็จริงเนาะแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเนี่ยค่อนข้างระยะใกล้ๆกันเลยนะผมมันถึงจะทำ damage ให้ครับประมาณนั้นพี่เลยแนะนำให้เป็นผลฟีนิกซ์ผลอะไรก็ได้ที่มันตีเป็น AOE อย่างผลไฟอะไรพวกนี้นะครับผมที่มันใช้ skill AOE ได้นะผมในการฟาร์มเกาะมาริมฟอร์ดนั่นเองนะฮะ โอเค จากนั้นพอเรามาถึงตรงนี้นะครับให้เราทำการกด set spawn ได้เลยนะใครที่กลัวตายเนาะหลังจากที่เรา set spawn เสร็จแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องมารับ quest ก็ได้ครับเนี่ยเพราะว่าตอนเรา AFK เนี่ยเราไม่ต้องมารับ quest ครับเพราะมันจะทำให้ auto click เราเนี่ยมันรวนนะฮะแล้วก็มาตรงนี้ครับผมให้เราเดินเนี่ยมาตรงนี้ครับผมตรงหัวปืนกระบอกนี้เลยนะฮะจากนั้นให้เราทำการกดไปที่อะไรก็ได้ครับผมหมัดจะเป็นอิเล็กโตหรือหมัดคาราเต้ก็ได้พี่แนะนำเป็นหมัดขาไฟนั่นเองก็ทำการเคลือบฮาคิไปเลยพอเคลือบฮาคิเสร็จแล้วก็ทำการเปิดขาไฟนั่นเองนี่พอเปิดขาไฟเสร็จแล้วก็มากดดาบครับผม3ดาบนั่นเองจากนั้นก็ทำการกดเคลือบฮาคิแบบนี้จากนั้นนะผมก็ ทำการเข้า Tiny Task ได้เลยครับก็คือโปรแกรมอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถัดไปเนี่ยก็คือ Tiny Task หรือ Auto Click นั่นเองใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็สามารถไปกดดาวน์โหลดตรงใต้ description หรือตรงใต้คำข้อความคิดเห็นได้เลยนะผมตรงความคิดเห็นนะก็สามารถไปกดดาวน์โหลดได้เลยสำหรับใครที่กดติดตั้งแล้วเราการกดเปิดมาได้เลยแล้วก็กด run มาได้เลยนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ทันตั้งค่าเดี๋ยวมาตั้งค่าตามพี่ไปพร้อมๆกันเลยกดไปที่รูปประแจหรือตั้งค่านั่นเองนะผมแล้วก็ให้ทำการติ๊กแบบพี่เลยนะผมนี่ติ๊กแบบนี้ครับผมก็คือ play speed คูณ1นะครับผม1คูณแล้วก็มาติ๊กตรง continue อะไรวะเนี่ยอะไรสักอย่างนะตรงใกล้ข้างบนตรง set playback นะผมตรงนี้เนาะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะทำให้เราทำการวน loop แบบ infinity นั่นเองนะครับแล้วจากนั้นก็มาติ๊กตรง always on top ด้วยนะครับก็ติ๊กประมาณนี้เลยเนาะจากนั้นเรามาสังเกตตรง recording hotkey นั่นเองนะครับผมแล้วจากนั้นให้เรามาติ๊กตรง F8 ได้เลยนะฮะจากนั้นก็มาทำการเลือกเป็น playback hotkey แล้วมาติ๊กตรง F12 ครับผมสำหรับใครที่ติ๊กเสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นการตั้งค่าเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคก็มาเริ่มสู่ขั้นตอนการฟาร์มแบบ AFK กันได้เลยนะครับผมโอเค ก่อนจะไปกด run นะฮะกด F กด run auto click นะผม ตอนที่เราทำการกด run auto click เนี่ยห้ามให้เมาส์ท่านผู้ชมเนี่ยทำการ กดหันโอ้ยหันเลยอย่าพูดเหนือได้ไหมเนี่ยห้ามหันหน้าจอแบบนี้ครับคือเราต้องปล่อยโล่งเลยครับเนี่ยปล่อยโล่งอย่างนี้เลยนะเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรกับเมาส์คือชี้เมาส์อย่างนี้เฉยๆครับคือชี้เมาส์แบบนี้อย่างนี้เลยนะจากนั้นเราทำการกด F8 นะครับคือเมาส์ตรงนี้ห้ามไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับคือปล่อยไว้เล็งไว้แค่ตรงนี้พอครับ จากนั้นก็กด F8 ไป1ครั้งกด F8 ไปเสร็จแล้วก็รอให้มันครบ5วิก่อน2 3 4 5พอครบ5วิเสร็จแล้วให้ทำการกด skill แรกเลยครับ skill Q นะครับย้ำๆเลยครับกดย้ำๆเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย กดทุก skill เลยครับย้ำๆนะครับ skill ผลปีศาจก็กดไป skill R กดไปเลย ก็กดได้เลยก็กดได้ก็กดนะครับประมาณนี้ ใครที่ฟาร์มผลปีศาจก็กดทุก skill ย้ำๆนะครับมันจะได้ไม่ทำการหลุดจาก auto click นั่นเองจากนั้นเราทำการเลือกมาเป็นขาไฟครับจากนั้นกด skill Q ครับ skill Q นะนี่จากนั้นให้ทำการกด E ทุก skill ครับผม skill อะไรก็ได้คือกดให้หมดครับ skill R แบบนี้ ขาไฟเนี่ยมีแค่3 skill ครับผมก็คือ Q E แล้วก็ R ย้ำๆเหมือนเดิมครับจากนั้นให้เราทำการกดเลือกเป็น3ดาบครับผมพอกด3ดาบเสร็จก็กด skill 3ดาบเลยครับ Q แล้วก็กด R แบบนี้ กด R ปึ๊บโอเค R เสร็จแล้วก็กด F ครับ พอกด F เสร็จแล้วก็ทำการมากดผลปีศาจครับแล้วก็มากด skill ผลปีศาจแบบนี้ครับกดย้ำๆเลยครับแบบนี้ครับ กดทุก skill ย้ำๆเลยครับกดทุกครั้งครับพอผลปีศาจเสร็จปุ๊บก็วนมากดขาไฟอีกจนกว่าท่านผู้ชมจะพอใจ พอสมมติว่าท่านผู้ชมกดพอใจเสร็จแล้วให้เราทำการกด F8 อีกหนึ่งรอบเพื่อทำการยกเลิกบันทึก auto click นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ จากนั้นให้เราทำการกด F12 เนี่ยเพื่อทำการเริ่มบันทึกเพื่อทำการเริ่ม run auto click ได้เลยนะครับปุ๊บ แบบนี้ครับผมจากนั้นก็รอทาง auto click มัน run ได้เลยมันก็จะ run ให้เราแบบอัตโนมัตินี่เห็นไหมอันนี้คือมันจะ run ให้เราอัตโนมัติเลยนะดูนะครับตอนนี้ก็ skill F ไปแล้วโอเค skill R ต่อเนื่องฮะเดี๋ยวมันก็จะ run ครับผมไป skill ขาไฟพอขาไฟเสร็จก็จะมาเป็น3ดาบนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับในการฟาร์ม stat ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพี่เปิดทางด้านของ status ให้ดูได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวรออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ นี่ โอ้ยครับ status ไม่เปิด โอเค นี่เห็นไหมทุกคนสังเกตตรง status นะครับผมเห็นไหมหลอด status มันขึ้นนะทางด้านของไอหลอดสีแดงๆนะมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็สามารถสังเกตได้เนาะเห็นมันก็จะฟาร์มพร้อมๆกันเลยฟาร์ม stamina ไปด้วยนะแล้วก็ฟาร์มฮาคิไปด้วยฟาร์มดาบไปด้วยฟาร์มปืนไปด้วยนะครับแล้วก็ฟาร์มผลปีศาจไปด้วยนะครับตอนนี้พี่ไม่ได้เอาปืนมานะครับมันก็เลยไม่ได้ฟาร์มปืนเนาะก็ใครที่มีปืนก็กดครับผมก็กดขาไฟเสร็จปุ๊บ skill ขาไฟกด3ดาบเสร็จก็มากด skill ปืนถ้า skill ปืนใครไม่มีก็ ว่าไม่เป็นไรก็หาปืนที่มันมี skill แล้วครับผมแล้วก็ค่อยกด skill เนาะแล้วค่อยมากดผลปีศาจต่อแล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆครับประมาณนี้ในการฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะฮะนะครับระหว่างกด F18 เอ้ยระหว่างกด F8 เนี่ยห้ามหันหน้าจอแบบนี้นะครับถ้าตอนกด F8 เนาะไม่งั้นเวลาเรากด run เนี่ยพอเรากด run เนี่ยมันจะหันหน้าจอให้เราด้วยครับเพราะว่าไอ้ Tiny Tag เนี่ยไม่ว่าเราจะสัมผัส ไม่ว่าเราจะเดินคีย์บอร์ดตรงไหนก็ตามมันจะบันทึกให้เราหมดเลยครับเราเลยต้องระมัดระวังในการบันทึกนิดนึงนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะในการฟาร์ม stat นะครับผมแบบ AFK ได้ทั้งคืนถ้าเซิร์ฟไม่รีนั่นเองนะโอเค ก็จะประมาณนี้ในการฟาร์มนั่นเอง โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ หากชื่นชอบฝากกดไลค์นะครับผมและกดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยเช่นเดียวกัน หรือคลิปวิดีโอของใครไม่แจ้งเตือนฝากกดยกเลิกติดตามและกดติดตามใหม่และคลิกกระดิ่งไลค์คลิปทั้งหมดจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนั่นเองนะผมใครอยากพี่ทำคลิปอะไร สอนอะไรหรือรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้ในการสอนฟาร์มนั่นเองนะโอเค ก็โอเคสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะผมคงต้องไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอหน้านั้นจะเป็นอะไร ก็ต้องรอโปรดติดตามรอเท่านั้นเองนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จบคลิปก็เกือบเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันแฮะ งงว่ะเฮ้ย